วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ดร.อดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 มอบหมายให้ นายชวลิต เพชรหวน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 เป็นประธานการประชุมการแข่งขันกีฬาเสมายะลา 1 เกม ประจำปี 2568 โดยมีนางกุลธิดา จรัสเกลือกุลพงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นางอุบลรัตน์ กิมาคม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมการกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาเสมายะลา 1 เกม ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 มกราคม 2568 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตยะลา เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรด้วยกัน และเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ โดยมีกีฬาที่ทำการแข่งขันดังนี้ กีฬาสากล 1. กีฬาวอลเลย์บอล 2. กีฬาฟุตบอล 3. กีฬาเปตอง กีฬาพื้นบ้าน 1. วิ่งผลัดกระสอบ 2. วิ่งสามขา 3. วิ่งผลัดซุปเปอร์แมน 4. วิ่งผลัดอุ้มลูกโป่ง ณ ห้องประชุมบูหงาตันหยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1